สวัสดีครับผมกาย castgame นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Loving Flesh นะผมเป็นเกมแนว horror อินดี้อีกเกมหนึ่งนะ ที่จะได้กันในวันนี้
Need to pick up my violin, backpack, diploma, and milk.
ตะกับไวโอลีน backpack diploma และนม เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเริ่มได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 
Vape clubs are so big, it's like school never closed.
ที่นี่มันย้าย มาไม่ปิดอะไรโรงเรียน อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันเริ่มเลยเหรอ เดี๋ยว เออเป็นเกมแนว horror อินดี้เฮ้อ อะไรวะ อะไรสั่น อ่า อ๋อเหมือนเราโดนจับ โอเค เหมือนเป็นการกวนตีนของผีนะฮะเขาไม่ให้เรา ไอเชี่ยเขาไม่ให้เราไปไหน โอ้โอ้โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ backpack เหลือแค่ไวไวโอลินโอ้ โอ้ โอ้โหโอเคโอเค โอเค ขอเวลากูหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงใจเย็นๆเดี๋ยวกัน เราค่อยๆคุยกันได้เรื่องนี้เราคุยกันได้ เอ่อเอ่อเหลืออะไรอ่ะ อันนี้มาแล้วไอ้เชี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยพี่นี่มัน มันสั่นจอทำไมวะ ตันบ้างตันโอเค อ๋อถ้าเราหันหลังเราใจนี่นะผมตัวนี้เรามาเอาของแล้ว ใช่ มันสุ่มมาปะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเครีบรีบเอาของเราเรารีบเอาของเรารีบไปดีกว่าฮะ นี่อะไรทางตันเหรอ นั่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้จอสัน จอสัน จอสัน ไวลีน ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว ของครบยัง อึ๊บ
That's everything. Guess I should leave.
น่ะ เออ คือบอกว่าเราได้ทุกอย่างแล้วเราควรกลับนะฮะเราควรออกจากที่นี่ได้แล้ว ทางออกอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ปะ นั่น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  โอเคกูไปแล้ว เออ เหี้ย อุ้ยออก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  เออ ฮะ ฮะ เวท เดี๋ยว แต่กินนี่กูเล่นเกมผีไม่ใช่เหรอ
Ahem.
โหมีเสียง พากย์ด้วย
Sorry, I was clearing my throat.
ขอโทษขอล้างไอ้นี่ก่อนนะ
Hi! My name...
หวัดดีฉันชื่อ
My name is...
ฉันชื่อ โอ้โหชื่อมึงอ่านไม่ออก เอ่อ เอ่อ how do pronounce that เอ่อเธอสะกดไอ้นั่นได้ยังไง what the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงตามกูมาทำไมออกไปจากกูเลยนะ เออ
You dropped your pencil, silly. Here you go.
เออเราได้ดินสอจากพี่แกนะฮะ เอ่อนายทำดินสอตกน่ะไอ้โง่เอาไป
Wow, you're up early.
เออไปเร็วเหมือนกันนะเราเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยมาผิดอารมณ์เลยชิบหายแล้ว
Anyways,
ยังไงก็ตาม
wanted to see if we could maybe
เอออยาก ต้องการแบบ
just talk?
ช่วยช่วยคุยกันหน่อยได้ไหม Get the get your way fuck you hell spawn I I never love you ไปไกลๆเลยฉันไม่รักแก โอเค
Sweet!
เจ๋ว เลย
You start. Do you have any questions?
มีคำถามอะไรไหม เอ่อ ทำไมถึงมีเลือดในกระเป๋าฉันกับ อ่าทำไมทำไมถึง ทำไมถึงรู้จักฉันดีจังเลย เออถามถึงเลือดดีกว่า
Sorry, I spilled my apple juice.
ขอโทษทีนะฉันทำ apple juice กล่อง กล่องน้ำผลไม้แตก apple juice นี่ชื่อนี่ชื่อเหยื่อมึงใช่ไหม อ่าโอเคโอเค อ่า อ่าทำไมถึงรู้จักจักกับผมมากจัง เลย
So what are your hobbies?
เอองั้นไม่รู้หรอกว่างั้นก็เออชอบงานอดิงานอดิเรกของเธอคืออะไร <laughs> Hail Mary full of grace ตลอดวิธีตลอดมันเหมือนมันเป็นคำสวดเหมือนสวดส่งนะฮะ <laughs> เออก็ชอบก็ก็ชอบ นั่งเล่นไปเรื่อยดูอนิเมะแล้วก็สร้างแล้วก็เล่นเกมบนเกมอินดี้
Huh,
ฮะ
that's mm, a bit pathetic.
เอองั้นก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
What happened to using quarantine for self-improvement?
นะ แล้วมีความสุขได้ยังไงระหว่างที่กักตัวอยู่งั้นน่ะ ไปไม่ถูกเลยเฮียเจอารมณ์ไปไม่ถูกเลย อะไร Where are you from กับ เอ่อเวลาว่างคุณทำอะไรอ่ะ
Well, I'm originally from Oklahoma, but I moved to the Tormented Plain for work, which, now that I think about it, both places are very similar. Then I came here when I found out you were visiting.
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเอามาจากโอคลาโฮมาที่ไหนวะเนี่ยเฮียเดี๋ยวเราต้องหาแล้ว แต่ว่าก็คือย้ายมาเมืองที่เราอยู่ก็เพราะว่าเราอยู่ไงคือมันคล้ายๆกันอย่างเมืองที่เราอยู่ไงเราก็เขาก็เลยตามเรามานะฮะ
So, mm, I've been too shy to approach you for a while. I I kept running away.
งั้นก็คือรู้สึกอายนะที่ที่ต้องตามที่ต้องโทรมาแบบนี้กลัวกลัวเราจะวิ่งหนีไปนะฮะ
And, um, I've been dawdling around the question for a bit.
พอดีว่ามีคำถามอะไรบางอย่างจะถาม
But, um,
แต่ว่าเออ
would you go on a date with me?
จะไปเดทกับฉันไหม อะไรอยู่เนี่ย ที่อะไรเนี่ย เมื่อกี้ที่กูเพิ่งหนีผีมาไม่ใช่เหรอ เครียด อ่ะ yes
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh! I've been waiting for this for like forever!
Oh my god my god อยากจะไปด้วยแต่ตามไปตลอดเลย
Come on, let's go right now.
งั้นไปเลยนะ เดทแรก Loving Flesh โอเค บางครั้งเราก็ต้องมีการพักผ่อนบ้างใช่ไหมบางสัปดาห์เราก็ไม่อยากหลอนมากเกินไปใช่ไหมเพราะว่าตกปกติก็เล่นเกมทั้งสัปดาห์อยู่แล้ว แบบเกมผีอะนะ คือมันเป็นเกม มันเป็นเกมผีอะ โอเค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 เกมผีอะไรก็ไม่รู้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย